สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ เป็นรถ TOYOTA CAMRY นะครับ ปี 2008 นะครับ คันนี้นะครับ เข้ามาติดตั้งนะครับ จอ Android นะครับ เป็นของแบรนด์ M-MAX นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้วนะครับ ตัว หน้ากากตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ของรถเลยนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ ตัวนี้นะครับตอนนี้ช่างนะครับกำลังดำเนินการนะครับ ติดตั้งนะครับไปเบื้องต้นแล้วนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็กำลังปรับแต่งนะครับ ตัวจอนะครับ Android เพื่อให้เข้านะครับกับคอนโซลของรถ แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นหน้ากากนะครับ ที่ตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นของ Camry ปี 2008 คันนี้นะครับเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้เป็นจอ M-MAX นะครับ ขนาด 9 นิ้วครับ ตัวนี้นะครับ หน้าจอตอนนี้ก็เบื้องต้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นแรม4 ROM 32 นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้านะครับ ไปในแอปต่างๆได้นะครับ หน้าแบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้า ที่ YouTube นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ หลังจากเข้า YouTube นะครับ เราก็จะได้หน้าจอ YouTube ที่คมชัดนะครับ เป็นหน้าจอ PSI แบบนี้นะครับ มองคมชัดทุกมุมนะครับ มุมตรงมุม ด้านข้างนะครับ แบบนี้นะครับ แล้ว ที่สำคัญนะครับก็คือหน้าจอคมชัดมากครับอันนี้นะครับ ก็คือสามารถที่จะเลื่อนนะครับ หานะครับตัว ความบันเทิงในรถได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะเข้าไปกดเลือกใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของกล้องถอยหลังนะครับ มีกราฟิกของตัวธีมสามารถเปลี่ยนได้หลากหลายนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากติดตั้งจอ Android นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ ร้านของเราก็จะเปิดบริการทุกวันนะครับ หยุดเฉพาะวันพุธวันเดียวนะครับ ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ ท่านใดสนใจแวะมาได้นะครับ สวัสดีครับ